พรุ่งนี้รักฉันจะเป็นอย่าง
นางแบบคนต่อไปนะครับคุณวิภาวดีโรจนะครับ มาในชุดสีม่วงเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตุ้มหูเพชรนะคะ เป็นเพชรล้อมรอบด้วยทับทิมค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
มาในชุดเป็นชุดราตรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชุดราตรีเป็นเดรสยาวนะคะ สวยสง่ามากเลยค่ะ และที่สร้อยคอนะคะ ก็จะมีเพชรเป็น มีลูกเล่นนะคะ คือเป็นสายลงมานะคะ สวยงามมากค่ะ
แถมยังมีแหวนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
และคนต่อไปครับ
ค่ะ และคนต่อไปนะคะ คุณภาชินียาโนไทยค่ะ
คนนี้มาในชุดราตรีสั้น
ใช่ค่ะ เป็นกึ่งสั้นกึ่งยาวนะคะ มาในชุดสีเงินสวยงามมากนะคะ รวมถึงต่างหูค่ะ เป็นต่างหูเพชรนะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเข้ากับชุดเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วข้างล่างนะคะที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นคริสตัลนะคะ ผสมเข้าไปด้วยนะคะ เป็นของชวารอฟสกี้นั่นเองนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
และมาถึงคนสุดท้ายนะครับคุณมาริสาริมสกุลชัยครับ
คุณมาริสานะคะ สวยงามมากค่ะ
มาในชุดสีแดงนะครับ
ค่ะ สีแดงเพลิงเลยนะคะ สวยงามมากทีเดียวนะคะ แล้วก็สร้อยนะคะ มีทั้งทับทิมนะคะมี
มีทั้งนิลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มรกตก็มีนะคะ และที่ต่างหูนะคะ ก็จะเป็นมรกตนะคะ
ประดับด้วยรองเพชรด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ล้อมเพชรด้วยค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ
แล้วกำไรข้อมือล่ะครับ
กำไลข้อมือนะคะ ก็จะเป็นเพชรเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 กะรัตเลยค่ะ
โอ้โห
สวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ครับเอาละครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการประมูลชุดเพื่อการกุศลครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขอให้นางแบบทุกท่านนะคะ เดินผ่านแขกผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรียกได้ว่าทุกชุดของเรานั้นสวยงามมากๆเลยนะครับ
สวยงามมากค่ะ มีทั้งชุดราตรีสั้นนะคะ แล้วก็ชุดราตรียาวค่ะ รวมถึงเครื่องเพชรนะคะ ที่ทุกคนใส่ก็มีความสวยงามมาก แล้วก็มีคุณค่ามากเลยทีเดียว
เรียกได้ว่างานนี้มูลค่าเพชรนับหลายร้อยล้านเลยนะครับ
โอ้โห นับเป็นมูลค่าที่นับไม่ถ้วนเลยนะคะ เพราะว่างานนี้ค่ะ ก็จัดให้มีการประมูลนะคะ เพื่อเข้าการกุศลค่ะ
ซึ่งเงินทั้งหมดเข้าการกุศลนะครับ
ของทหารผ่านศึกนั่นเองค่ะ สวยจริงๆค่ะนางแบบทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ คุณผู้ชมลองดูนะครับว่าชอบชุดไหนบ้างนะครับ
ค่ะก็ลองเลือกไว้นะคะ เลือกไว้ในใจค่ะเผื่อที่จะเอาไปประมูล
ใช่ครับ
แล้วก็นอกจากที่เรากำลังประมูลแล้วเนี่ยนะคะ เรายังได้เอาเงินค่ะร่วมสมทบการกุศลด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าสวยแล้วและยังได้ทำบุญอีกด้วย สวยงามจริงๆเลยนะครับ
เงินทั้งหมดนะคะก็จะเข้าการกุศลของทหารผ่านศึกนั่นเองค่ะ
กลับมาแล้วจ้า เธอฉันว่านะ ชุดฉันน่ะจ้างก็ไม่มีใครประมูลหรอก เปิดหน้าเปิดหลังสักขนาดเนี้ยใครจะไปกล้าใส่ล่ะอายเขาตายเลย
โอ้ย เธอนั่นแหละจะได้ พวกเสียนะเขาชอบชุดโป๊โป๊ นี่ดูชุดฉันสิ ปิดหน้าปิดหลังอย่างเงี้ยชาติหน้าคงไม่ได้หรอก
ที่หัวหินเมื่อเดือนก่อนอ่ะพวกเธอจำไม่ได้เหรอ ไอ้พลอยถูกประมูลได้
ฮะ
ตอนนี้เป็นเมียน้อยเสียไปแล้ว
อุ๊ย งั้นมันก็สบายไปเลยละสิ ไอ้พวกเสียมันจะมีอะไร นอนเฉยๆนะแก ได้1,500แต่ถ้าเกิดว่าร้องนิด ร้องหน่อย ได้5,000ชนะเธอ ใช่ไหมล่ะ
มาริสา
ว่าไงคะเจ๊
สงสัยว่าดวงเธอเนี่ยคงจะรุ่งพุ่งหยุดไม่อยู่แล้วล่ะ <laughs> เสี่ยเมธีเนี่ยเขาประมูลชุดของเธอได้ เธอได้เงินรางวัล 5,000 บาท รับไปสิจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะเจ๊
ไม่ใช่ขอบคุณเจ๊ ต้องไปขอบคุณเสี่ยเมธีเขา นี่ เขาให้เจ๊เนี่ยมาชวนเธอไปทานข้าว เขารอเธออยู่นะที่ห้องอาหารจีนชั้น2นะ
ฉันต้องไปด้วยเหรอเจ๊
เน่ถามได้ ถ้าเธอไม่ไปเนี่ยนะ งานเธอก็อาจจะน้อยลง แล้วเจ๊ก็เสียหน้าด้วย
มาริสา ว่างเมื่อไหร่บอกเสี่ย เสี่ยจะพาไปกินปูขนที่ฮ่องกงกับเสี่ย บินไปเช้า เย็นบินกลับก็ได้นะจ๊ะ นี่ยังไม่รวมพระกระโดดกำแพง หูฉลามน้ำแดง กระเพาะปลาผัดแห้ง แกงจืดหัวกุ้งมังกร และเดี๋ยวเสี่ยจะพาไปนอนต่อที่แชงกรีล่า ตื่นเช้าขึ้นมาเราค่อยไปช้อปปิ้งกัน ขึ้นรถสิจ๊ะ
ขอโทษค่ะเสีย ฉันต้องรีบกลับบ้าน แม่ฉันไม่สบายมากนะคะ
ไม่เป็นไร ไอ้เรื่องเที่ยวเอาไว้วันหลังก็ได้แต่วันเนี้ย แค่เสียไปส่งบ้านก็พอแล้ว ขึ้นรถสิจ๊ะหนู ไปสิจ๊ะ ไปสิจ๊ะ ขึ้นรถสิจ๊ะ
เฮ้ยนั่นไงน้ามาแล้ว ขอตัวนะคะเสีย
เฮ้ย
คุณพานุคะอย่าเพิ่งหันไปด้านหลังนะคะ ฉันขอติดรถไปข้างนอกด้วยหน่อย ดูสิคะ
ทนไม่ไหว กูทนไม่ไหวแล้วกูทนไม่ไหว
จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
แก้วจอดก่อน มีอะไรเหรอ
ฉันขอลงตรงนี้ดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ให้ฉันไปส่งเธอที่บ้านดีกว่า
อย่าลำบากเลยค่ะฉันกลับเองได้
ไม่ลำบากฉันหรอก แก้วรถไป
ก็คงเหมือนใจคนเก็บความรักไว้ซ่อนในแววตา
คุณไปที่ไหนคงชอบดูแฟชั่นเหมือนกันสิคะ
คงไม่เท่ากับเสียเมธีนั่นหรอก ลายนั้นมองทีแทบจะทะลุเสื้อผ้านางแบบเข้าไปเลย
<laughs> ฉันเองอ่ะก็ไม่ค่อยชอบตุ๊กตาของเขาเหมือนกัน ดีนะที่คุณมางานนี้ด้วยเลยถือว่าเป็นโชคดีของฉันไปด้วย
หวังว่าเธอคงจะโชคดีบ่อยๆนะ
คุณย่าสั่งเด็ดขาด ว่าไม่ให้เข้ามาในบ้านหลังนี้
ถ้าแกเอาซองที่แม่แกขโมยพ่อฉันคืนมาฉันถึงจะออกไป และแกก็ต้องเจ็บตัวนะ
คนอย่างแก มันไม่มีอะไรดีสักอย่าง คิดเหรอว่าฉันจะกลัว ฉันบอกแล้วไง ว่าไอ้ซองอะไรที่แกอยากได้ที่บ้านหลังเนี้ย ไม่มีให้ เชิญออกไปได้ละ
ทำไมคนอย่างแกนี่พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องวะ
คนอย่างแกต่างหากที่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
นี่ปากดีนะ
หยุดนะ แม่ แม่มาเลย
ไปไหน
หมูแดงอย่านะ ถ้าแกทำอะไรหมูแดงไม่แต่นิดเดียวอ่ะฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
เฮ้ย นี่แกดูละครมากไปเปล่า นี่มันเรื่องจริงเว้ย ถ้าแกไม่อยากให้ลูกแกเจ็บตัวนะก็ รีบเอาซองที่แกขโมยพ่อทิ้งขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแกเจอดีทั้งแม่ทั้งลูกแน่
หมูแดง คนอย่างแกนี่ไม่น่าเกิดมาเป็นลูกของคุณพิษณุเลยอ่ะ
ปากดีเองนะ จะตายวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลย โดนสักทีดี
อย่าทำอะไรแม่ฉันนะ
หมูแดง
อย่านะหมูแดงปล่อย
ตายเลย
แกปล่อยหมูแดงปล่อยปล่อย
มองอะไร
ไปไหนแล้ว
ปล่อยฉัน แกทำอะไร
ปากดีนะแกนะ ฮะ เป็นของฉันแกต้องเป็นของ อย่า อย่า อย่า
ออกไป ฉันบอกให้แกออกไป
อย่า
แม่จ๋าแม่ แม่ แม่แม่ แม่อย่าเป็นอะไรนะแม่แม่ได้ยินหมูแดงไหมแม่จ๋าแม่เมียใครก็ได้ แม่ แม่แม่อย่าเป็นอะไรนะ แม่